สวัสดีครับพี่น้องครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน บ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาว มื้อนี้ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นอีหยังวะติ มานี่ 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 เบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย หลอดไฟบ่แม่นธรรมดาเลย อาจจะเห็นความธรรมดาของหลอดไฟ เอ้า บ่าวโบ้ว่าซั่น ก็เป็นหลอดไฟธรรมดาอยู่บนท้องถนน สิ่งที่บ่ธรรมดานี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศที่น้ำไหลไฟสว่าง มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องเอ๋ยนะ เห็นบ่ เห็นบ่ อันนั้นเป็นดวงอีเดือน ดวงอีเกิ่งเด้พี่น้องเอ๋ยนะ ต่างจังหวัดของประเทศไทย ป๊าด พี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนหมายเลข 202 พี่น้องเอ๋ย ถนนอรุณประเสริฐเด้พี่น้องเอ๋ยนะ โอ้โห ป๊าด พี่น้องเอ๋ยนะฮะ รถกำลังแล่นมาเนาะพี่น้องเนาะ ยางแตกเด้เนี่ย โอ้โห นั่น เป็นแนวยาวเลยพี่น้องเอ๋ย หลอดไฟนะ อีพ่ออีแม่เอ๋ย นี่คือทางต่างจังหวัดของประเทศไทย มานี่ มานี่ บ่าวทองมานี่ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ พุ้น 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 เจ้าเบิ่งพี่น้องพุ้น เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ หลอดไฟเป็นแนวยาวเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ย อีพ่ออีแม่เอ๋ย นี่แหละสิ่งที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอเนาะ นี่คือหน่วยงานของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น อบต. ที่เพิ่นเอาใจใส่ดูแลนะ ผลงานแตกต่างกัน เพราะมีผู้บริหารแตกต่างกัน ประเทศไทยเพิ่นแข่งขันกันเด้พี่น้องเอ๋ย โดยผู้บริหารเพิ่นจะแข่งขันกัน บริหารจัดแจงให้ดีให้งามเนาะ บ่เชื่อก็เบิ่งนำบ่าวโบ้เนี่ย พุ้นหลอดไฟเด้นะ หลอดไฟเด้นะ เจ้าเบิ่งนะ นั่นเจ้าเบิ่งนะ เห็นบ่นะ หลอดไฟเด้เนี่ย หลอดไฟเด้เนี่ย สิ่งที่อัศจรรย์ใจกว่านั้นคือนี่ต่างจังหวัดเด้พี่น้อง นี่คือถนนเด้ อย่างดีขนาดนี้ ลาดยางอย่างดีเด้ เห็นบ่ เอ้า บ่เชื่อเดี๋ยวสิหาพยานมานำกันเด้พี่น้องเอ๋ย บ่าวทองเจ้าเห็นบ่
เห็น ป๊าดโธ่ นี่แหละคือต่างจังหวัดพี่น้องเอ๋ย อันนี้คือต่างจังหวัด ต่างประเทศไทยนะทุกคน ตื่นเต้นคือเก่า มาต่างจังหวัด มื้อนี้ดีใจหลายที่ได้ออกมาต่างจังหวัดอยู่พี่น้อง หลายเดือนที่บ่ได้ออกมาต่างจังหวัด ไปทางพุ้นเด้พี่น้อง ต่างจังหวัดบ่แม่นอยู่ภาคใต้เด้ อันนี้อยู่ทางภาคกลางนะทุกคน ภาคกลางหรือภาคเหนือวะ ภาคกลาง ภาคอีสาน มื้อนี้สิไปอุบลทุกคน ไปอุบล มาฮอดจุดนี้ก็น่าสิเป็นจังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ย มาฮอดร้อยเอ็ดแล้วทุกคน สิมุ่งหน้าไปทางอุบลเด้พี่น้อง
เจ้าเห็นบ่หลอดไฟ เจ้าเห็นบ่
ป๊าดโธ่ เบิ่งหลอดไฟ งามแฮงอีหลี งามหลายพี่น้องเอ้ย
ງາມຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ເອົ້າ ມັນກະບໍ່ແຕກຕ່າງກັນກັບຢູ່ກຸງເທບເດ້ ຫຼອດໄຟນີ້ຄືກັນກັບຢູ່ກຸງເທບ.
ເຈົ້າຄິດເບິ່ງແຄ່ວ່ານີ້ຄືຕ່າງຈັງຫວັດເດ້ນີ້.
ແມ່ນ ຕ່າງແຕ່ວ່າຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດນີ້ ໂອ້ໂຫ ອຸດົມສົມບູນໂດຍປ່າໄມ້ເດ້.
ປາດ ມາຝັ່ງນີ້ກ່ອນນະອ້າຍ ມາຝັ່ງນີ້ກ່ອນນະ. ເຈົ້າເຫັນບໍ່? ເຈົ້າເຫັນບໍ່?
ເຫັນຢູ່ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ.
ເສັ້ນແບ່ງຈະລາຈອນກໍຊັດເຈນເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ນີ້ຄືສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ຢາກໃຫ້ເຫັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຄືເສັ້ນທາງທີ່ມີໄຟຕະຫຼອດແນວຍາວເດີອ້າຍທອງເອີຍ.
ໂອ້
ອອນຊອນເດ້ ອອນຊອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ອ້າຍ ບອກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຈົ້າເບິ່ງນຳແດ່ ຫຼອດໄຟເດ້ນີ້.
ນີ້ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຫຼອດໄຟ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຶກວ່າມັນເປັນດອກໄມ້ ມັນບໍ່ແມ່ນເດ້ ອັນນີ້ຫຼອດໄຟນະທຸກຄົນ ຍາມຄ່ຳຍາມຄືນນະນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ທ້ອງຟ້າກໍແບບອອກສີຟ້າແບບມໍລະກົດທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ເຫັນເດືອນບໍ່? ມື້ນີ້ເດືອນເຕັມເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ດີເກີກໜ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ປາໂທ້ ອ້າຍ ມາ ມາຈັບໄປຂ້ອຍແດ່. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ຢາກໃຫ້ເຫັນ ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເອີຍເນຍ. ນີ້ຄືບ້ານນອກຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທ. ຂໍຢ້ຳອີກທີໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງນະ ນີ້ຄືຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທ. ນີ້ຄືຖະໜົນບ້ານນອກຊົນນະບົດຂອງປະເທດໄທເດ້ພີ່. ຂະໜາດບ້ານນອກຊົນນະບົດເດ້ ເພິ່ນຍັງເຮັດຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ເບິ່ງເອົາ ບໍ່ເຊື່ອ ນີ້ຄືປະເທດທີ່ນ້ຳໄຫຼໄຟສະຫວ່າງຂອງແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໂບ້ເອງບໍ່ໄດ້ຂີ້ຕົວະເດ້ ເນຍ ຕົວະຈັ່ງໃດນີ້ ຂອງແທ້ຂອງຈິງເນຍ. ເນຍ ຫຼອດໄຟເດ້ເນຍ ບໍ່ເຊື່ອບໍ່? ເອົ້າ ອ້າຍ ກົດຖ່າຍຮູບໃຫ້ນຳແດ່ເດີນະ ຫຼອດໄຟເນຍ ກົດຖ່າຍຮູບໃຫ້ນຳແດ່. ເຫັນບໍ່ອ້າຍ? ໂອ້ ບໍ່ມີບໍ່ອ້າຍ ຫຼອດໄຟ? ຖ່າຍຮູບໃຫ້ນຳແດ່ນະ.
ຮະ?
ຖ່າຍຮູບໃຫ້ນຳແດ່. ໂອ້ ເອົາ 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 ຖ່າຍຮູບໃຫ້ນຳແດ່ອ້າຍ. ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່? ຫຼອດໄຟເດ້ນີ້ອ້າຍ. ເອົາ ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງດ້ານໜ້າດ້ານໄກອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ດຽວຊິບໍ່ເຊື່ອວ່າບ່າວໂບ້ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກເນາະ. ຊິພາຂີ່ລົດໄປເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະຄືປະເທດທີ່ນ້ຳໄຫຼໄຟສະຫວ່າງ. ອ້າຍ ໄປ
ໄປ.
ໂອ້ຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ອ້າຍທອງເຮົາເດີນທາງໄປຕໍ່ເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງ ນີ້ຄືບ້ານນອກຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທ. ເບິ່ງເອົາຕິລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຊື່ອດຽວຊິຫາວ່າບ່າວໂບ້ອວຍ. ນີ້ຄືຫຼອດໄຟທີ່ໃຫ້ແສງສະຫວ່າງບົນທ້ອງຖະໜົນ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕິດໄວ້ໂຊໄວ້ອວດເດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຕິດໄວ້ໃຊ້ອີ່ຫຼີ ຂອງຈິງຂອງແທ້ເດ້ ໃຫ້ແສງສະຫວ່າງ.
ແມ່ນ.
ບ່າວໂບ້ເອງກໍຖືວ່າຢູ່ໃນເຂດພື້ນທີ່ຂອງຈັງຫວັດຮ້ອຍເອັດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເປັນພາບບັນຍາກາດຍາມແລງ ພິສູດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງຂອງຈິງຂອງແທ້. ເຈົ້າເບິ່ງຕິອ້າຍ ນັ້ນຖະໜົນກໍຍັງສະທ້ອນເດ້ອ້າຍ ເຈົ້າເບິ່ງຕິນະ.
ແມ່ນ.
ສະທ້ອນ
ງາມໆ
ເພື່ອຜູ້ຄົນທີ່ສັນຈອນມາຈະໄດ້ມອງເຫັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນຍ ເຫັນພາບບັນຍາກາດຂອງການສັນຈອນບົນທ້ອງຖະໜົນ. ປາ ด แสงสว่างยาวไป นี่คือบ้านนอกของประเทศไทยเด้พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่าวโบ้จักสิใช้คำว่าแนวใดดี ขอบอกว่าต่างจังหวัดของประเทศไทยก็แล้วกัน ขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปาด เอ้า พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน พี่น้องท่านใดที่มักและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้กับบ่าวทอง ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญ สนับสนุนเฮาสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกัน คลิปนี้สวัสดีอ้ายทอง สำบายดี
สำบายดี
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปแล้ว โอ้โห อ้ายเอ๋ย สวัสดีพี่น้องครับ สำบายดีพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งนำบ่าวโบ้นี่ มาเบิ่งนี่พี่น้อง มาเบิ่งนี่ เห็นบ่นะ นี่คือถนนต่างจังหวัดประเทศไทยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เห็นบ่หลอดไฟนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้อีกเทื่อหนึ่งก่อนนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนำบ่าวโบ้นะ นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้เนี่ย เบิ่งหลอดไฟนะ บ่าวทอง เบิ่งซอยข้อยแน่บ่าวทองนะ เห็นบ่หลอดไฟนะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะ ทางก็ดี หลอดไฟก็มี นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย หมายเลข 202 เนี่ย มื้อนี้บ่าวโบ้สิให้บ่าวทองเบิ่งก่อนนะ